ผมจัดให้คุณสอนคริสเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ทันเวลาก็ ผมให้ความสำคัญกับสิ่งที่เพื่อนขอนะครับเพราะว่าเพื่อนขอมาผมก็ต้องจัดให้แล้วก็ไม่เป็นอะไรยากเลยนะครับในสมัยวันที่ผม มีแบบที่ผมไม่มีแล้วคุณมีแบบที่ผมไม่มีคุณไม่มีแบบที่ผมมีผมไม่มีแบบที่คุณมี เนี่ยครับผมเลยต้องมาทำคืนให้ว่า ถ้าคุณเห็นว่ามันสำคัญซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันคือคุณค่าอันทรงเกียรติที่คุณมอบให้ผมที่จะให้ผมให้ คือคุณคิดว่าผมให้คุณ แต่จริงไม่ใช่เลยครับ คือถ้าทุกคนไม่รวมตัวกันที่จะผลักดันให้ผมมาถึงขนาดนี้ผมไม่คิดเลยว่าในระยะเวลาอันสั้นมากแล้วผมมาได้ไกลขนาดนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะถนอมให้ได้มากที่สุดในจำนวนปริมาณที่มากๆตอนนี้เรือนที่จะเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ผมก็พยายามจะเก็บช่องทางหนึ่งซึ่งมันน่าจะเป็นตัวกลั่น